สวัสดีค่ะป้าวันนะคะเด็กๆวันนี้ป้าวันก็จะมาสาธิตอีกเมนูหนึ่งนะคะชื่อเมนูไข่ตุ๋นเต้าหู้ทรงเครื่องค่ะ เรามาดูวัตถุดิบที่จะใช้ทำไข่ตุ๋นเต้าหู้ทรงเครื่องกันเลยนะคะ ไข่นะคะวันนี้ป้าวันใช้ไข่ไก่ไข่ก็มีสารอาหารทุกอย่างให้กับร่างกายนะคะ ถัดไปก็คือเต้าหู้ไข่เต้าหู้ไข่ก็จะช่วยเรื่องของความจำที่ดีแล้วก็ลดความเครียดแครอทนะคะแครอทก็จะมีสีส้มบำรุงสายตามีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ใช้ไปให้ร่างกายเราใช้ประโยชน์นะคะ ข้าวโพดนะคะ ต้นหอมก็จะมีประโยชน์ มีสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็กระตุ้นภูมิคุ้มกัน น้ำเปล่ากระเทียมเจียวซีอิ๊วขาวน้ำมันพืชนะคะ เรามาเริ่มขั้นตอนทำไข่ตุ๋นเต้าหู้ทรงเครื่องกันเลยนะคะ ตอกไข่ใส่ถ้วยนะคะ ป้าวันจะใช้2ฟองนะคะ คนไข่ให้เข้ากันนะคะ ใส่แครอท ข้าวโพด ใส่ซีอิ๊วขาว คนให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไป ขั้นตอนต่อไปนะคะใส่เต้าหู้ลงไปในถ้วยที่เราจะนึ่งนะคะ ตักฟองออกนะคะ เทไข่ที่ผสมใส่ลงไปในถ้วยที่มีเต้าหู้ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยนะคะ อันนี้เราก็จะนำไปนึ่งนะคะ เราก็จะตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะพอน้ำเดือดแล้ว เราก็จะเอาไข่ลงไปนึ่งนะคะ อันนี้ป้าวันดูว่าน้ำเดือดแล้วนะคะป้าวันก็จะใส่ ถ้วยที่เราทำไข่ตุ๋น ลงไปเพื่อที่จะนึ่งให้สุกนะคะ นึ่งประมาณ 15-20 นาทีค่ะ เรามาดูไข่ตุ๋นเต้าหู้ทรงเครื่องกันนะคะว่าสุกหรือยัง ป้าวันจะใช้ช้อนส้อมนะคะ เทสว่าสุกหรือยังนะคะถ้าเกิดว่าเอาช้อนส้อมตักลงไปแล้วไม่ติดก็แสดงว่าสุกนะคะ อันนี้ไม่ติดช้อนส้อมนะคะ สุกแล้วนะคะ เราก็จะโรยด้วยต้นหอม ไข่ตุ๋นเต้าหู้ทรงเครื่องเสร็จแล้วนะคะทานกับข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวไรซ์เบอร์รี่คือมีคุณค่าทางอาหารลดไขมันคอเลสเตอรอลและป้องกันโรคหัวใจนะคะป้าวันจัดเสิร์ฟพร้อมขนมเปียกปูนน่าทานไหมคะเด็กๆเจอกันเมนูหน้านะคะบ๊ายบาย